การขี่จักรยาน ทำให้เราเดินทางช้าลงครับ แต่ในขณะเดียวกันมันก็ทำให้เรามีเวลาสังเกต ซึมซับแล้วก็เข้าใจสิ่งรอบตัวได้ดีขึ้น และนั่นแหละครับคือ จุดเริ่มต้นการเดินทางของผม ผมชื่อท็อปครับ อายุ ยี่สิบสี่ ปี ปัจจุบันก็เป็นนักดนตรีครับ เด็กๆฝันที่อยากจะเป็นนักบิน บินไปอยู่นอกโลก อวกาศ แล้วก็พอโตมาก็หลงไหลมนต์เสน่ห์ของดนตรี อาจจะด้วย เพราะความที่ ชอบอิสระเหมือนกันได้ปลดปล่อยความคิดได้ทำเพลงตัวเอง จนมาเจอจักรยานเนี่ยแหละครับที่ เหมือนกับทำให้เราไม่ต้องคิดอะไร เราแค่ปั่นมันอย่างเดียวก็รู้สึกมีอิสระเหมือนกัน ส่วนมากเวลาทำงานเพลงหรือว่าซ้อมดนตรีก็จะใช้เวลากลางคืนซะมากกว่าครับ อาจจะเป็น ข้อเกี่ยวเนื่องที่ว่าไลฟ์สไตล์ การสตาร์ทชีวิตของผมก็จะเริ่มกลางคืน จักรยานของผมมันดีตรงที่มันถูกการปรับแต่งมาทุกส่วนจากสิ่งที่ผมชอบอะไร ทุกชิ้นที่ผมเลือกสรรผมก็ปรับแต่งมาให้เหมาะ สำหรับผมที่สุดแล้วครับ อุปสรรคในการปั่น ถ้านอกจากรถลาคันอื่นที่เราต้องฝ่าฟันก็จะมีพวกเส้นทางที่มีหลุมมีเนิน ก็ค่อนข้างอันตรายมากอยู่ครับ ต้องใช้ ไหวพริบในการปั่นอยู่เสมอ ความทรงจำแย่สุดก็คงเป็น ความทรงจำที่เคยเคยปั่นไปสุวรรณภูมิแล้วก็ เจอรถสองแถวครับที่บีบแตรจี้จี้จี้ก้นมาอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนจะชนเราอะไรเงี้ย การเปิดใจที่เราเลือกซื้อจักรยานมาใช้บนท้องถนน มันก็เหมือนการเสียสละในการเดินทาง แชร์ถนนกับผู้อื่น ถ้าเราขับรถ เรามีโอกาสน้อยมากที่จะได้พบปะพูดคุยหรือสนทนากับคนที่ขับรถคันอื่น แต่ถ้าเป็นจักรยานมันมีโอกาสค่อนข้างสูงที่เราจะได้พูดคุย ซึ่งผมว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการสร้างวัฒนธรรมอย่างนี้ขึ้นมาครับ